อะไรอะไร
ทำไม
เป็นไงเป็นไงเคยเจอเขาตัวจริงไหม เจอแล้วเป็นไง
อะไรนะ ใจสั้น
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ใจเย็น
โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องมาวาดรูปจากเขาแต่ตั้งสตินะตอนวาดรูปเราต้องลืมความหล่อไปแป๊บหนึ่งแล้วดูที่สิ่งที่เขาวาด
อะไรครับ พี่เรียนหาปาน
อ๋อโอ้ว้าว
นี่ไงล่ะ
แต่พี่อ่ะคนสุดท้ายเลยพี่ต้องดู แล้วทายให้ถูกว่ารูปที่วาดเป็นอะไรผมจะบอกหัวแถวหัวแถวคือฝั่งนี้นะพี่นะ ฝั่งนี้นะครับถูกไหมหัวแถวฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็มีเวลาวาด15 วิเปิดให้เขาดูแล้วก็ปิดหลังจากนั้นเขาวาด15 วิโฟร์ส่งต่อให้เจมีไนน์15 วิส่งต่อให้คนสุดท้ายคนสุดท้ายวาด15 วิดูรูปตัวเองแล้วตอบว่าสิ่งที่อยู่ในภาพคืออะไร นะครับโอเค หันยังไงก่อนดี ทุกคนหันซ้ายตัวเองครับหันซ้ายตัวเอง เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับ ระยะตัวห่างไกลแต่ระยะใจไม่ต้องห่างกันนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องวาดนะครับ คือไปฮะ15 วิครับจะเวลา แล้วเดี๋ยวโฟร์หันมานะอย่าเพิ่งนะฮะ ห้ามพูดนะครับว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับให้แค่ดูรูปนะครับ โอเค ได้ไหม หมดเวลาหมดเวลาครับเปิดรูปให้โฟร์ดูห้ามพูดนะเปิดให้ดู โอเคอ่ะพอปิดครับวาดรูปครับให้โฟร์วาด
โอ้เลย
อ๋อนี่วาดให้ทุกคนดูเลย ห้ามพูดนะห้ามพูดว่าคืออะไรลักษณะประมาณนี้
อะไรวะ
จับอยู่นะอ่ะโอเค คิดว่าสิ่งนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นอะไรไหม คิดว่าเป็นอาหารเหรอไม่รู้อ่ะเสร็จแล้วพี่เจมหันมาดูครับ โอเคปิดครับ
ดูรูปทำหน้า ตายแล้ว อาจจะเป็นข้าวซอยมีความเป็นไปได้ น่าจะอาหารเหนือ
โอเค มันจะแปลงสภาพสิ่งที่คุณเห็นมันจะแปลง มันเริ่มเปลี่ยนไปตรงไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกัน หมดเวลาครับอ่ะ โอเคปิดครับไป15 วินาที อย่าพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะจูจู อยากรู้ว่า มันคืออย่างเจ้าไอ้ก็บอกว่าคืออย่างอ่ะ ไอ้จะช่วยแต่ใดอะเนี่ย ไอ้ว่ากินได้กินได้นี่กินได้ไอ้ว่ากินได้ไอ้บอกพูดได้ไอ้บอกได้ช่วยไอ้กินได้ บอกโหต้มยำกุ้งเชียงใหม่ต้มยำกุ้งเยอะก่อน อ่ะตอบเลยเหรอตอบให้ดังๆว่า
ข้าวซอย
บอกได้บอกอ่ะให้คือเปลี่ยนใจเย็นให้เปลี่ยนพี่เปลี่ยนรอบหนึ่งไอ้ยัง ต้มยำกุ้งเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ถ้าเป็นพี่เจมส์พี่เจมส์ตอบว่าอะไร
ข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เห็นรูปเลย
ข้าวซอย อ่ะเรามาดูเฉลยจากคนแรก
ไม่รู้เหมือนกัน
จากคนแรกนี่คือเฉลยไอ้ทีมงานช่วยนะฮะรูปต้นแบบนะครับ
โอ้ย แป๊บหนึ่งแล้วกุ้งมาจากไหนวะโพส
อ่ะ เอา
ไม่มีกุ้ง